ร้านวังเป็ดเกษตรยนต์ ตำบลบางระกำ อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก เป็นอีกหนึ่งแห่งที่รวบรวมรับซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวจากเกษตรกรสมาชิกลูกไร่กว่า หนึ่งร้อยสิบ ราย เพื่อมาผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าว ปรับปรุงคุณภาพและบรรจุเพื่อการจำหน่าย มีพันธุ์ข้าวให้สมาชิกลูกไร่ปลูก โดยมีสองกลุ่มด้วยกันคือ กลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์เดี่ยวนาหว่าน ต้องผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวชนิดเดียวห้ามเปลี่ยนชนิด และอีกหนึ่งกลุ่ม คือเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาล มีการตรวจรับรองจากกรมการข้าว มีพี่เลี้ยงจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว คอยส่งเสริมและสนับสนุนกลุ่มเกษตรกร เพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพ และได้รับรองมาตรฐานสินค้าเกษตร มกส สี่สี่ศูนย์สาม ที่เหมาะสมสำหรับนำไปปลูกในฤดูกาลถัดไป
เรามี ศูนย์ ศูนย์เมล็ดพันธุ์มาช่วยดูแล นะครับ หาลูก ลูกลูกค้าเกษตรกรที่มีความเชี่ยวชาญในการผลิตเมล็ดพันธุ์ เราก็เริ่มทำดีขึ้นดีขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าตัวเกษตรกรที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเราเนี่ย เขามีความ ความรู้ความชำนาญความเชี่ยวชาญในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ก็ทำให้ข้าวนี่มีมาตรฐาน แล้วก็ได้คุณภาพ ส่วนใหญ่ ข้าวที่เราเอามาผลิตเนี่ยจะใช้เมล็ดพันธุ์เป็นพันธุ์หลัก จากศูนย์แม่ก็คือศูนย์พิโลกศูนย์ชัยนาทศูนย์สุโขทัยศูนย์ปทุมธานี
ครับในส่วนของกรมการข้าวนะครับแล้วก็ยึดหลัก มาตรฐานสินค้าเกษตรของมกชของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็คือมกส สี่สี่ศูนย์สามนะครับซึ่งเป็นมาตรฐานในการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ซึ่งในการมาส่งเสริมแล้วก็หาแหล่งผลิตสำหรับเมล็ดพันธุ์แล้วก็หาสถานที่รวบรวมเพื่อบรรจุปรับปรุงสภาพเพื่อบรรจุเพื่อจำหน่ายก็คือใน ส่วนที่จะมาส่งเสริมก็คือจะเป็นศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับหลักๆที่จะมาส่งเสริมหาลูกค้าที่จะมาขอการรับรอง มาตรฐานเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อให้เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับของประเทศไทยนะครับมีคุณภาพเป็นไปตามมาตรฐานสินค้าเกษตรที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำหนดครับ
โดยกรมการข้าวจะมีข้อกำหนดการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับเมล็ดพันธุ์ข้าวได้แก่ หนึ่ง ต้องมีปริมาณน้ำเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของต้นข้าว สอง พื้นที่ปลูกต้องมีความเหมาะสมเพียงพอที่จะใช้ในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว สาม ใช้วัตถุอันตรายทางการเกษตรให้ถูกต้องตามคำแนะนำของกรมการข้าวและกรมวิชาการเกษตร สี่ การจัดการคุณภาพในกระบวนการผลิตก่อนการเก็บเกี่ยว ควบคุมการผลิตเมล็ดพันธุ์ทุกขั้นตอน ห้า การเก็บเกี่ยวและการปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยว หก การรวบรวม การเก็บรักษา และการขนย้าย เจ็ด บุคคลและการฝึกอบรม ผู้ขอรับรองจะต้องได้รับการฝึกอบรม แปด บันทึกข้อมูลและการตามสอบ ซึ่ง แปด ข้อปฏิบัติดังกล่าวนี้ จะทำให้เกษตรกรผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพ ตรงตามมาตรฐานของกรมการข้าว
เราก็จะเลือกเฉพาะลูกไร่ที่มีคุณภาพก่อนละ แปลงที่สะอาดสามารถคุมระบบเรื่องน้ำเรื่องการ เตรียมแปลงให้สะอาด คุมน้ำได้หลังจากดำแล้วก็จะมีการคุมน้ำ ไม่ให้ไม่ให้วัชพืชขึ้นเป็นพวกหญ้าเป็นข้าวดีดข้าวเด้ง นี่คือการคัดพันธุ์ก็มีอยู่เก้าสายพันธุ์จะเป็นข้าวนาปีก็คือข้าว ขาวดอกมะลิร้อยห้าพิษณุโลกแปดสิบ นี่เป็นข้าวนาปีเรียกว่าข้าวไวแสง และมี อีกเจ็ดสายพันธุ์ก็คือข้าวไม่ไวแสงเป็นข้าวนาปังจะมีกขห้าเจ็ดกขสี่เก้ากขสี่หนึ่ง พิษณุโลกสองกขยี่สิบเก้ากขหกหนึ่งปทุมธานีหนึ่งมันก็จะมีออเดอร์จากร้านค้าที่เรามีอยู่ นะครับประมาณ สามสี่สิบ ล้านเนี่ยเขาก็ต้องการข้าวพันธุ์โน้นพันธุ์นี้ เราก็ เอาเข้าไปในเขาเรียกว่า โรงคัดแยก ทำความสะอาด เมล็ดพันธุ์ข้าว บรรจุกระสอบ ก่อนหลังบรรจุเราก็ทดสอบให้เรียบร้อยความงอกผ่านส่งขาย ไปยังร้านค้าหรือลูกค้าบริเวณใกล้เคียงก็จะมาซื้อที่นี่
จะเห็นได้ว่าการที่เกษตรกรหันมารวมกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว รวบรวมส่งขายให้กับทางร้านวังเป็ดเกษตรยนต์ ก่อให้เกิดประโยชน์ในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี ตามมาตรฐานปฏิบัติการทางการเกษตรที่ดีสำหรับเมล็ดพันธุ์ข้าว มกส สี่สี่ศูนย์สาม ชาวนาอยู่ได้ โดยการขายเมล็ดพันธุ์ข้าวในราคาที่สูงขึ้น มีแรงจูงใจ หันมาปลูกข้าว เพื่อผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์ขายให้กับเกษตรกรต่อไป